ถามสุดท้ายสักนิดเดียวอย่างกรณีงานประชาสัมพันธ์เนี่ยถือว่าควรจะได้สิทธิพิเศษเป็นตำรวจไหม
อะไรนะฮะขออีกรอบครับ
งานประชาสัมพันธ์นะน้องไบร์ทก็สนใจอยากจะเป็นผู้กองไบร์ทนะ
<laughs>
ผมสมมติผมสมมติ
ค่ะ
ครับต้องต้องถามว่าพี่ไบร์ทมีตั๋วหรือยังฮะ
อ้าว
ตายละคุณโลม โยนเอาแบบนี้เลย
ครับถ้าถ้าพี่ไบร์ทมีตั๋วก็ก็เอ่อถ้าดูจากที่ผ่านมาก็น่าจะสามารถ เอ่อไปเป็นผู้กองไบร์ทได้ครับ
น้องไบร์ทพูดกันทางนี้คงไม่มีโอกาสแล้วล่ะ
เออค่ะ
อยู่เป็นผู้ประกาศกับพี่นี่แหละ
ค่ะ
นะ อ่ะเพราะฉะนั้นวิชาชีพขาดแคลนอย่างที่ว่านี่ตรวจสอบเริ่มย้อนไปสิบปีเริ่มเห็นนามสกุลน่าสนใจผมสรุปถูกไหม
ใช่ครับ
<coughs> และจะมาดูว่าอะไรที่มันขาดแคลนเป็นต้นว่าภาษาอังกฤษตอนนี้ถือว่าไม่ได้ขาดแคลนแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าวิชาชีพบางอย่างเช่นต้องการพิสูจน์หลักฐานที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะ วิทยาศาสตร์บางอย่าง หรือภาษาบางอย่างที่ อะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมาดู
อันนี้
ย่อยลงไปแบบนั้นเลยถูกไหม
ใช่ครับต้องดู ใช่ครับ
แล้วตกลงผู้กองไบร์ทว่ายังไงนะ
ผู้กองไว้
มีตั๋วยัง
ไม่มีตั๋วมีแต่
โดนคุณลมถามเลย
คุณผู้ชมตอบให้บอกไม่มีตั๋วมีแต่โต
นี่เราเป็นรายการข่าวนะน้องน้องอย่าพูดเล่นอะไรอย่างนี้สิคะ
เออค่ะพี่ไบร์ทไม่มีตั๋วค่ะคุณโลมมีแต่พี่โตนะคะ
อ่ะ